ไปสู่อิสรภาพ เอ้ย เฮ็ดแต่คลิปต่อ มื้อนี้มาเฮ็ดคลิปปล่อยครับ เชลยสองตัว ไป ผสมพันธุ์กันเด้อสู ออกแม่แพร่ลูกไป พี่ ไป เดินยืดเส้นยืดสายก่อน ไป ไปแล้วครับ ไปแล้ว บิน บินบินบิน ไปแล้วไป สู่อิสรภาพ ครับ ไปแล้วค่ะ ตัวนึงอยู่ต้นไม้